Dev Review.
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมารีวิว React JS ด้วยการสร้างปุ่มไลค์ง่ายๆกันนะครับ สร้างไฟล์ index.html ขึ้นโครง HTML เข้า Google หาคำว่า React JS Getting Start Add React to a website สเต็ป 1 เพิ่ม DOM Container เข้าไปใน HTML Copy div นำไปวางใน body tag สเต็ปที่ 2 เพิ่ม script tag Copy นำไปวางใน body tag สเต็ปที่ 3 สร้าง React Component คลิก Starter Code Copy นำไปวางในไฟล์ likebutton.js Copy Code 3 บรรทัดนี้ นำไปวางในไฟล์ likebutton.js เปิด Live Server เสร็จแล้วนะครับกับ React ครั้งแรกของเรา เป็นปุ่มไลค์ ลองกดดูนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ React ครั้งแรกของเรา แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ